เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Monster Ghoul นะครับผม map นี้เป็น map แนวโตเกียวกูลนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆหลายคนนะครับ request มาเยอะมากๆสำหรับ map นี้ว่าแบบพี่ครับเล่น map Monster Ghoul หน่อยครับจัดไปเลยละกันครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ก็โอเคครับอันนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไปแอบเล่นมาแล้วนิดนึงมันฟาร์มไม่ยากเลยนะครับฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับผมเอาออกมาครับผมเป็นหางของพระเอกเลยนะครับคาเนชั่นนะฮะนี่คาเนชั่นที่ไหนของน้องคาเนกินั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มให้ดูแล้วกันนะฟาร์มโคตรง่ายนะฮะนี่โดนมอนตีสองทีนะครับไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกเลยนะ ตีแรงจัดนะครับการที่เราจะเริ่มต้นให้มันดีนะฮะเดี๋ยวขอผมดูด้านเมนูก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างด้านเมนูนะครับมีการแบบว่ารับเข้าตี้นะครับผมมี stage อันนี้ไม่รู้นะครับว่าคืออะไรเพราะว่า map นี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก map โรกูนแต่ว่าโรกูนผมไม่เคยเล่นนะฮะ map นี้ผมก็เลยเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น mission นะครับเป็น quest นั่นแหละแล้วก็เมนูตรงนี้เป็น stat ของผมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ stat นะครับว่าเราเนี่ยอัพอะไรไปบ้างแล้วนะครับคร่าวๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับ shop zone นะครับเป็นที่ซื้อคากุเนะนะก็มาซื้อกันได้นะครับว่าแต่แหมมันต่อยเนี่ยต่อยแบบซื้อไม่ได้เลยคุณผู้ชมนี่มีคากุเนะให้ซื้อนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนสีด้วยมี inventory แล้วก็มี skin coming soon นะครับตอนนี้ยังไม่มาเนาะคากุเนะก็จะมีทัศกิยามะโคตรชอบชอบตั้งแต่โปรเจกต์กูแล้วนะนี่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะมีโทกะหรือเปล่ามีโทกะด้วยจัดไปมีโทกะโคตรชอบเลยเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับโค้ดเนี่ยผมจะขึ้นไว้บนจอนะใส่โค้ดไปเลยครับนี่โค้ดใส่อย่างนี้แหละใส่ในช่องแชทไปเลยนะครับกว่าจะใส่โค้ดเสร็จโค้ดแบบนี้โคตรเยอะนี่คุณผู้ชมโค้ดเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถดูโค้ดจากตรงนี้ได้เลยนะที่ผมพิมพ์ไว้นะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูเงินของเราดีกว่าว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วปึ๊บโอ้โหมี อาร์ ซี สิบสี่ล้านมีเงินสามสิบสี่ล้านโอ้ my god โคตรเยอะคุณผู้ชมครับมาช้อปปิ้งกันดีกว่านะฮะผมจะใช้เป็นทัศกิยามะก่อนแล้วกันนะครับซื้อไปเลยจ้าแต่ว่าไม่แน่ใจว่าต้องเก็บหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคกดเก็บไว้เลยจ้าทัศกิยามะนะครับนี่ซื้อไปเลยจ้าเรียบร้อยไหนดูซิอยู่ยังไง อือหือโคตรเท่ทัศกิยามะ is the best นะฮะ skill ก็จะมี E R F นะครับตีปกติแบบนี้เนาะ E R F เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ กดตัว M เนาะ นี่ ก็ตามนี้แหละ วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรับ quest ก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะต้องหนีตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างจะโหดนะ ร้านแกฟ้านี่ ตรงนี้เราก็จะต้องมารับ Daily Reward นะครับ เป็น Reward ประจำวันนะ มันจะแจกทุกวันนะครับ มารับให้เรียบร้อยอยู่ชั้นสอง ชั้นสอง ชั้นสอง รับให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ อาร์ ซี แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรับ quest นะครับ คูเซนเนาะ รับ quest ไปเลยครับ กดตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรนะ เหมือนจะกดได้นะครับ น่าจะมีประโยชน์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็น quest นะครับ เขาให้เราฆ่ามอน low level นะครับ โอกิริ แล้วก็ mid level โอกิรินะครับ low level รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้เลยนะ ฮึบอึ๊บนี่ฟาร์มไปฟาร์มไปเอ้ยฟาร์มง่ายมากฟาร์มง่ายมากๆครับแล้วกดคลิกซ้ายนะเพื่อกินศพด้วยนะครับอย่าลืมกินศพนะคุณผู้ชมครับโอ้โหโหดร้ายมากคุณผู้ชม <laughs> ดูซิค่าตัวหนึ่งได้เลเวลเท่าไหร่เลเวลสิบสองนี่เราเลเวลสิบสองแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขออัปเกรดหน่อยละกันนะครับยี่สิบสองเนาะยี่สิบสอง point อัพลงคากุนี้ให้หมดเลยละกันเพื่อความรุนแรงนะลากมาครับโหลากมาโอ้โห ไหวปะเนี่ยฮึบ ฮึบ โอ้หมดเลย easy จัดฟาร์มง่ายมากอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับฟาร์มโคตรง่ายแบบนี้นะครับฟาร์มง่ายมากๆตอนนี้เราเลเวลสามสิบสองแล้วนะครับฟาร์มไปแป๊บเดียวเลเวลขึ้นเร็วมากๆนะครับผมปุ๊บอืมเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มให้ได้เลเวลห้าสิบนะผมอยากได้หางโทกะมาใช้นะครับเพราะว่าหางโทกะเนี่ยมันตีไกลแบบปิ้ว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  easy มากๆเลยนะเฮ้ ตรงนี้ร้านขายหน้ากากนะฮะมาซื้อหน้ากากไปใช้ได้นะซื้อหน้ากากแก๊สมาแล้วกันนะห้าแสน เท่จัดเท่จัดหน้ากากแก๊ส <laughs> เท่อยู่เท่อยู่ โอเคมาฆ่ามอนตรงนี้นะครับ mid level ฆ่ากี่ตัวนะ ให้ฆ่าห้าตัวนะครับโอ้ยเยอะอยู่นะห้าตัวมอนมันน่าจะโหดนะครับ mid level แล้วเนี่ยโอ้โหโหดจริงโหดจริงถึกมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออไม่ขนามือหรอกจิ้มไม่ค่อยโดนอ่ะเรียบร้อยเกิดใหม่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่ละเลเวลห้าสิบสองพอดีเลยซื้อเลยละกันแต่ว่าเดี๋ยวเก็บคากุเนะอันนี้ไปก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าผมชอบมาก ปึ๊บนี่เป็นไง skill แรก ปึ๊บเป็นแบบนี้นะครับเป็นการปล่อยนะครับนี่เป็นการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดโจมตีไกลเนาะส่วน skill ที่สองนะครับเป็น skill แบบนี้ปุ๊บอ่า dash ไปด้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นโจมตีไกลนะครับ skill ที่สาม ปุ๊บนี่ยิงรัวๆแบบนี้นะครับส่วน skill ที่สี่ยังใช้งานไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ๋อเป็นการเปลี่ยนโหมดเหมือนกันนะครับก็โอเคผมจะต้องไปฟาร์มต่อนะครับตอนนี้ดูเลเวลปั๊บห้าสิบสองจะขึ้นกี่เลเวลมันเป็นมอนระดับสูงเลยนะต้องขึ้นเยอะแหละห้าสิบหกขึ้นสองเลเวลนะครับเดี๋ยวกินด้วย มันเพิ่มเลเวลไหมถ้าเรากินเออเพิ่มเลเวลด้วยนะครับก็ต้องกินด้วยเนาะมันจะได้เลเวลด้วยนะครับก็โอเคประมาณนั้นแหละเนาะ ฟาร์มระยะไกลแบบสบายๆเนี่ยอยู่ๆมอนก็ตายนะครับ แบบ easy มากอุ้ยชอบอ่ะชอบฟาร์มง่ายมากผมจะไปส่ง quest ก่อนแล้วกันนะครับ quest เราเสร็จแล้วส่งที่เดิมเนาะโอเคส่ง quest ไปครับนี่เราจะได้มาเป็นค่า rep นะครับ reputation อะไรไม่รู้นะครับนะ สามหมื่น ก็กดไปเลยครับอ่าเฮ้ยเหมือนจะเป็น rank หรือเปล่าครับค่า rep เราน่าจะได้ rank นะเมื่อกี้ rank C นะครับเมื่อแบบว่าส่ง quest ปุ๊บผมเป็น rank B เลยเนาะก็พยายามทำ quest แล้วกันนะครับมันจะได้ rank นะอันนี้ก็ให้ค่า low level นะครับน่าจะไม่ยากนะครับ low level เฮ้ยสนุกนะสนุกสนุกไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะเอามา stream นะครับแบบนี้เล่นสนุกมากฟาร์มก็ง่ายนะครับฟาร์มง่ายมากๆมือถือก็เล่นได้นะครับน้องๆถูกใจแน่นอนนะครับผมโอ้โหเก้าสิบเก้าแล้วคุณผู้ชมน่าจะร้อยแล้วมั้งเลเวลร้อยแล้วเหมือนมีน้องๆบอกไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเลเวลร้อยเนี่ยจะสามารถตีบอสอะไรได้ไม่รู้นะครับจะลองหาดูแล้วกันบอสตัวนี้หรือเปล่านะครับ นี่ไงเลเวลร้อยนะครับ ผมลากอ่าลากให้มันติดแค่นี้ก็คงจบแล้วหรือเปล่าพ่อหนุ่มตีได้ปะเอ้ยตีได้ด้วยโอเคเออโอ้นานี่อะไรกันครับเนี่ย ฮึบโอ้โหมันกระโดดด้วยดิประเด็นประเด็นคือมันกระโดดเลยคุณผู้ชมโอ้โหตียังไงดีวะเนี่ยผมว่าผมตายแน่เลยวะ โอ้โหเรียบร้อยผมตายนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยชิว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  ชิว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  มาดีครับผมมาดีครับผม มาดีครับผมถือว่าตีบอสไม่ยากนะเอาจริงถ้าเทียบกับ map Project Ghoul แล้วนะครับแบบนี้ถือว่าตีบอสง่ายมาก ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว อีกนิดนึงอีกเรียบร้อยบอสตายแล้วครับผมได้เลเวลหรือเปล่า ปึ๊บกินไปครับ โอ้โหเลเวลโอ้โห เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเลยเวลขึ้นโคตรจะเยอะนะครับโอ้โหดีมากอัพไปเลยละกันครับนี่ไงสองร้อยสามสิบตึงๆนะครับผมตึงๆตึงๆก็จะมีประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยใครที่ชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ